ตู้มกลายเป็นโกโก้ครันช์เรื่องสุดแปลกที่มีกลิ่นเกิดขึ้นที่ประเทศอเมริกา เมื่อมีวัยรุ่นอายุ สิบหก ปีคนหนึ่ง เขาอยากรู้ว่าตดของตัวเองสามารถติดไฟได้จริงไหม เมื่ออยากรู้ก็ต้องทดลองสิคะ เด็กคนนี้จึงเดินไปหาคุณแม่ของเขา ที่กำลังทำกับข้าวอยู่ในห้องครัว จากนั้นเขาก็ถกกอกอลงแล้วปรืดตกไปที่เตาแก๊สที่กำลังเปิดอยู่ หลังจากนั้นสิ่งที่เกิดขึ้นคือเสียงตู้มและตามด้วยเพลิงไหม้อย่างรุนแรง จนทำให้บ้านทั้งหลังถูกปกคลุมไปด้วยเปลวเพลิง โดยเหตุการณ์ในครั้งนี้ต้องใช้เวลากว่า สาม ชั่วโมง ในการระงับเพลิง และโชคดีที่ไม่มีใครได้รับอันตราย หรือบาดเจ็บจากเหตุการณ์นี้ และหลังจากเหตุการณ์ครั้งนี้ได้มีผู้เชี่ยวชาญออกโรงมาเตือนด้วยตัวเองเลยว่า อย่าได้หาทำเด็ดขาด เพราะในลำไส้ของคนเรามีแก๊สที่เป็นส่วนผสมของมีเทนและไฮโดรเจน ซึ่งเป็นสารติดไฟง่าย เพราะฉะนั้นเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ คนไหน ถ้าเกิดมีความสงสัยหรืออยากรู้อะไร อาจจะลองหาข้อมูลให้ดีก่อนทดลอง ไม่อย่างนั้นอาจจะตุ้ม